อยากมีผู้ติดตามเท่าคุณพี่จัง แต่ไม่เป็นไรหนูคงมีเท่าที่หนูทำได้ ไม่เป็นไรที่ผู้ติดตามฉันเยอะเพราะฉันสวย
พูดมามีเหตุผล
ถูกต้องคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันเกิดจากความสวย เนี่ยวันนี้ที่เรารวมตัวกันได้เพราะว่าฉันสวย
ความสวยทำให้เรามาเจอกัน
ความสวยของฉันทำให้ฉันได้เดบิวต์ความสวยของฉันทำให้เธอชื่อล็อกซี่ ความสวยของฉันทำให้คาไมายชื่อคาไมายที่จริงความสวยของฉันทำให้เนื้อทองมีนม
อ๋อ
จากที่ไม่มีมานาน คือทุกอย่างเกิดได้เพราะความสวยของฉัน มีคนบอกสวยสยองกูยิงทิ้งเลยไหน
โอโอนะมนุษย์ใครยังไม่ได้รับอะไรในวันนี้ก็ รับความรักจากเราได้นะ นี่จะเป็นคนใจดี ทำไมอ้วนขึ้นเพราะว่า มีกินมีใช้ ได้กินข้าว มีสารอาหาร แล้วมีสมอง มากกว่าเธอ
หวัดดีชูที่เพิ่งมาคบกับเราด้วยนะคะ ถ้ากลัวเราสับรางไม่ทันก็นั่งรอต่อคิวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวสับรางไปหาโอเคเนาะหวัดดีชูที่อยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ ชูเจ้าเก่านะคะ รอแป๊บนึงนะคะหวัดดีค่ะ
ไปดูมีโมมาก่อนที่จะได้เห็นอีคลิปนั้นนะที่บอกว่าความจริงแล้วมีโมจะต้องเป็นเป็นผัวหรือเป็นเมียอะไรสักอย่างอะเราก็แบบเราเพิ่งดูมันไปแบบไม่กี่วันเลยแล้วก็ไปเห็นคลิปแล้วแล้วเราก็แบบฉันเพิ่งดูเมื่อกี้ไม่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบรู้สึกแบบว้าว จริงปะเนี่ย รู้สึกว่าตัวตอนแรกน่าจะเป็นตัวผู้แล้วถ้าสมมติว่าตัวเมียที่แบบเป็นฝูงตายอะตัวที่ใหญ่ที่สุดอะจะมาเป็นตัวเมียเพื่อจะได้ผสมพันธุ์ต่อ แต่ว่าพอพอฟังปุ๊บเราก็รู้สึกแบบโลกฝันสลาย what the hell เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย for shot ถ้าแม่มันตายพ่อมันมีโมน่ากลัวมากเลยคือแบบเราเพิ่งดูมาแล้วแบบ oh my god ปลาเล็กหัวใจโตโตฉันฝันสลายใช่ฝันสลายเลย
จริง ๆ มันก็จะมีบางมุมที่ทุกคนก็จะแบบว่าแอบท้อแท้มันก็ต้องมีบ้าง เราเจออะไรมาก็ห้ามท้อนะครับเพราะท้อมีไว้ให้ลิงถึง เกือบจะดีแล้ว เออเกือบจะดีแล้ว ท้อเลยวะ
โอ้โห งานยาวแล้ว ก็ได้
ไป ผมดูแผนที่ให้อยู่
พี่รอหนูด้วยหนูอ้วน
เป้ต้องรอน้องล็อกซี่นี่
เฮียมันเกิด คอยเฮดคอยเฮดคอยเฮดจ้องไว้จ้องไว้จ้องไว้
จ้องไว้ จ้องไว้
ถ้าถ้าถ้าจ้องมันจะไม่ขยับ
เอ่
จ้อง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 
พี่พี่เทพจำทางออกได้ใช่ไหมไม่พี่เทพจำทางออกได้ไหม
ถอยถอย
ต้องต้องต้องที่ถอยหลังใช่ไหมเราที่ต้องถอยหลังใช่ไหม
สิ
เนื้อทองจ้องอยู่เนื้อทองจ้องให้อยู่
เราที่ถอยหลังพี่พี่เทพถอยหลังตามตามน้องมาถอยถอยหลังตามน้องมาคือ
แล้วแล้วยังไงแล้วยังไง
ถอยเลยถอยเลยล็อกซี่ ไม่ไม่ล็อกซี่มองมันแกต้องมองมัน
ไม่ไม่จะจะถ้าเรามองอยู่เรา
ใช่ใช่ใช่แกต้องมอง
เรา
ใจเย็นๆมันขยับนิดเดียว
มันล็อกซี่ มันมันมันขยับ
มันขยับนิดเดียว
อ่ะล็อกซี่ล็อกซี่ถอยถอยเลยถอยเลยพี่
มัน
ถอย
มองอยู่
ใช่ใช่ใช่
ถอยเลยเออ
พี่มองอยู่
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
เดี๋ยวทองมองให้อยู่เดี๋ยวทองมองให้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมันมันจะขยับตามมันจะขยับตาม
ถอยถอยไปถอยไปถอยไป
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
โดยปริยะ โอเคโอเคโอเคล็อกซี่ออก
ชิบหาย โอ้ กอดกอดผมไม่มีไฟฉายนี่หว่าลืมผมจะ
ไปเลยล็อกซี่ออกไปเลยออกไปเลยออกออก
อ๋อ
มองไม่เห็น
ออกเธอโอเคโยนของ
ออกแล้วหนูออกแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
ทิ้งโยนของทิ้ง
หนูออกแล้วหนูออกแล้ว
แล้วทองไปเร็ว
โอเค
ออกออกประตูออกประตูขวา
ไปไปยานเลยล็อกซี่ไปยานไปยานไปยาน
คุณครับขอ request มือครึ่งหัวใจได้ไหมพอเป็นมุมนี้คุณดูสนุกมากเลยจริงเหรอ หยอกหยอกไม่เคยเล่าให้ฟังว่าที่บ้านพ่อเปิดอู่รถเกี่ยวอะไรเงี้ยเมื่อก่อนพีเตอร์ขับรถเกี่ยวเป็นนะรถเกี่ยวข้าวใหญ่ๆอ่ะเออพีเตอร์เคยไปขับนะ ขับเป็นนะครับอันนี้คือเล่นเป็นเด็กแล้วตอนเนี้ยเออแต่งชุดมาก็คือแบบไม่ได้แบบไม่ได้ match เลยนะโอเคไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
หน้าที่ของคุณในวันนี้ก็คือขัดขืนครับทุกคนจะต้องขัดขืนครับเพราะว่าคุณถูกผู้ชายที่คุณไม่คุ้นหน้าคุ้นตาลักพาตัวมาถึงแม้ว่าเขาจะหล่อแต่คุณต้องกลัวเขานะครับขัดขืนนะอย่าแบบว่า harder please ไม่เอานะครับไม่เอานะเออไม่ไม่ได้นะครับ Good girl ดีมาก ถ้างั้นก็ มารับรางวัลไปนะไอ้โรคจิต เนี่ย ฮะ ชอบนักใช่ไหม Naughty girl ไอ้เด็กทะลึ่ง เขินวะ วิลเว้ย โอ้ยเย่บอย โอ้เขินโอ้แม่จ๋าเขิน